เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม คิว ซี อีกแล้วกับเกม แก๊งฟอร์ด นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น แบบ นี้แล้วกัน อะไรไม่รู้นะแมปอะไรไม่รู้ช่างของมัน นะ ทีมแดงเป็น spy ดีกว่า ไป ปลอมตัว เกมนี้หาโหลดได้ที่ Play Store นะครับผม มันก็ฟรีนะ เราจะเป็นสายตุ๋ย กันนะ เราคือสายตุ๋ย ยังไง ไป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 ตุ๋ยคนอื่นดีกว่า ปล่อยพวกเนี้ย ว้ายโอ๊ะตายเลย สายตุ๋ยแต่ตุ๋ยไม่ได้เลย อะไรกัน เอาเอาเอา โอ้ย ช่างมันเถอะ ไปที่ตรงนั้นเรียนเอ้ย อุ๊ยโอ้โหศพปิวเลย อะไรของมันเนี่ย เฮ้ยตุ๋ยไม่ได้หรอ ขอตุ๋ยหน่อยทุกคน เฮ้ย ยิงมันแม่งเลยไม่ต้องตุ๋ยแม่งแล้ว โอ้โหจังหวะนี้ครับเรายิงมันตายนะ สายตุ๋ยต้องเนียน แฟบโอเค สายตุ๋ยเราต้องเนียนนะถ้าไม่เนียนเนี่ย ถือว่า ผิดกฎจราจร เฮ้ยโอ้โหมันรู้ได้ไงอ่ะ โอ้ขี้โกง ขี้โกงขี้โกงไม่ดีไม่ดี สวัสดีครับ เราเราเข้าไปกันแล้วไปตุยมัน โอ้โหมันอยู่ไหนกันหมดอ่ะ เจอเหยื่อแล้ว นี่แน่ ไม่โดนเออ ทำไมตุ๋ยไม่สำเร็จเนี่ย เธอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไปทางนี้ดีกว่า โอ้ยเฮ้ยเจอตุ๋ยแล้ว โถ เจอโอเคเจอเหยื่อ แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จอยู่ดี เฮ้ยโอเคตุยนี่แหละโอเคลงไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้า ลงไปสิพวก เอ้ย เอออีกแล้วตุยไม่สำเร็จอะ โธ่ อะไรเนี่ย เออลืมไปเราตัวเราก็ล่องหนได้นี่หว่า ล่องหนแม่ม ปลอมตัวก่อน เฮ้ยมันรู้แล้ว แต่มันก็ตาย ยึดฐานแล้ว เดี๋ยวนะ มาเรียกตุ๋ยได้หนึ่งคนก็พอ เฮ้ยตุ๋ยป้อมก็ได้นี่หว่า ตุ๋ยป้อม เรียบร้อย โอ้ภารกิจสำเร็จครับการตุ๋ย เฮ้ยโอ้โหเกือบดีเฮ้ยเนียนนะเราอ่ะ เนียนนะเราอ่ะคนมาเคลียร์ เนียนนะ ไล่ตามอยู่นะ อ้าวแล้วก็ปลอมเป็นวันครับผมเรียบร้อยแล้วทีนี้ ดูสิมันจะโง่แค่ไหน อุ้ย เช็ด ถึงก็ต้อง ดับเบิลยู ที เอฟ What the fuck โอเคครับ ไปตุยกันต่อเลย ไอ้พวกนี้ ไปตุยไม่ตุยเร็ว แม่งเอ้ย เจอ เฮ้ย นี่ไง ตุยป้อมแม่งเรียบร้อย เฮ้ยมันมีคนบอกเป็นเรา เฮ้ย สวัสดีพวกเรา เราคือพวกนาย นายสีแดงแต่ฉันสีน้ำเงิน เออไม่ใช่เราสีแดงแต่มันสีน้ำเงินถูกแล้วไปเลยไปเลย เฮ้ยโอ้โหป้อมเรา ไม่ ใครมาอาจมาทำป้อมเรา สปาย นี่แน่ ยังไงล่ะโดนค่าตุ๋ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โดนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ขอตุ๋ยนั่นดิขอตุ๋ย sniper โอ้โห เฮ้ยแพ้ทำไมอ่ะ What the fuck ทำไมแพ้ เฮ้ยแพ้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  เธอต้องวันพันแมนเลย ปลอมตัวก่อนอย่างแรก อ่ะเออออกจากแบบนี้ก่อน มาเล่นแบบระเบิด โอเค สิบคนก็พอปะ โอเค เฮ้ยกดผิด เดี๋ยวเป็นตัวนี้สายตุ๋ยเหมือนเดิม สายตุ๋ยเหมือนเดิม สายตุ๋ยเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวแหมตายสอง ตุ๋ยใครดีวะ นี่แหละสองตัวนี้มึงโดนซะเรียบร้อยครับโอ้โห kill ไปสองตัว double kill ผม double kill เอ้ยเดี๋ยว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 ยิงอย่าเรียบร้อยสามตัวครับ triple kill ครับผม วิ่งหนีก่อน เร็ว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  เรียบร้อยเติมเลือดโอเค เดี๋ยวตุ๋ยนี่กัน เรียบร้อยอุ้ย เดี๋ยวหายตัวก่อน ไม่มีใครหากูเจอได้ ไอ้โดนตุ๋ยไปซะเรียบร้อยสี่ตัวแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยไม่ใช่เราเป็นพวกเดียวกันนะ นายอยู่สีแดงเราอยู่สีน้ำเงินเข้าใจ เฮ้ยโอ้โหจังหวะนี้ครับไปตุ๋ย sniper เดียวครับ รอให้มันก่อนรอมันก่อนรอมันก่อน รอมันก่อนครับ ตุ๋ยเรียบร้อยห้าตัวแล้ว โอเคด่านนี้มันตุ๋ยง่ายจริงๆเลย ตัวอีกเรียบร้อยโอ้โหหกตัวครับจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย หน้าควมกับเพลิน โอ้ โดนตุ๋ยอีกแล้ว เดี๋ยวไปตุ๋ยอีก แน่นอนละ ไม่มีใครรอดจากข้าได้สายตุ๋ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเจอเหยื่อแล้วครับจังหวะนี้ เจอเหยื่อแล้ว ตุ๋ย เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จ ตุ๋ยเรียบร้อย กี่ตัวแล้ววะเนี่ย ไม่รู้ คนดูช่วยนับด้วยนะตั้งแต่แรก เดี๋ยวแล้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ตายเลย โอ้ มันตุ๋ยง่ายจริงๆเลยด่านนี้ โอ้โห นอนตายมันกองเลย วันพันแมนเออ โอ้ไม่นะ ฉันโดนวันพันแมนเมื่อกี้ ไปตุ๋ยมันอีกไป ไม่มีใครตุ๋ยแบบข้าได้หรอก เฮ้ย มีใครจะร่วมตุ๋ยกับข้าบ้างเนี่ย ว่าไง เอ้ย เจอเหยื่อแล้วครับจังหวะนี้ เจอเหยื่อแล้ว เจอเหยื่อแล้ว เรียบร้อย เก้าตัวแล้วมั้งตอนเนี้ย ที่โดนตุ๋ยนะ เราจะไปตุ๋ยคนอื่นกันต่อนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละตุ๋ยนั่นน่ะ ข้างหน้า เฮ้ย โอ้โห สิบตัวแล้วจังหวะนี้ โดนไฟไหม้รัวๆ แล้วมันกระโดดไล่ เราก็โดดไล่ อ้าว อ้าวเฮ้ย ยา อ้าว สวัสดีพวก เฮ้ย เฮ้ย ตุ๋ย ตุ๋ย ตุ๋ยป้อม เฮ้ย ตายเลย โดนไฟไหม้ เฮ้ย อย่าปล่อยให้มันมีคนเดียวดิ โธ่ ลองหน ตุ๋ยมัน ว้า เฮฟวี่ ช่วยด้วย เออ โอ้ศพถลายเลย เฮ้ย มันจะอย่านะ เออ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย อย่าให้มันดันขึ้นไปได้ งั้นเราจะเสียชีวิตในทันที เออ โอ้ ไม่นะ แกควักมีดออกมาช้าเกิน จะบ้าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันจะขึ้นแล้ว ทุกคน ฝากความหวังไว้ที่มึง โอเคครับ ดันไม่โต เอาดันไม่ได้ โอเค ดัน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 ไปดันไป โอเค ดันไป ดันไป ไป What the fuck เอ้ย เราไปตุ๋ยคนอื่นต่อครับ ตุ๋ยคนอื่นต่อ ตุ๋ยมีอะไหมตรงเนี้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห อะไรกัน เฮ้ย มีคนปลอมเป็นเราอะ อะไรไม่เนียนเลยนะ เฮ้ย โอ้ กำลังจะตุ๋ยอะ แต่เรากลับโดนตุ๋ยเองเฉย โอเคครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ